สวัสดีครับผมป๊อปจากร้าน OBD SHOP นะครับวันนี้ได้รับเกียรติจากคุณลูกค้านะครับขับรถนะครับเป็น TOYOTA ALTIS ปี 2003 นะครับเข้ามาติดตั้งนะครับ Smart Gauge OBD รุ่น LUFI X1 นะครับกับร้าน OBD SHOP ของเรานะครับเพื่อดูค่าอุณหภูมิต่างๆของรถให้ละเอียดขึ้นนะครับ ลูกค้านะครับก็เลือกใช้นะครับเป็นเกจนะครับตัว LUFI X1 ตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะครับสวยๆหล่อๆใน TOYOTA ALTIS ปี 2003 คันนี้นะครับสามารถดูค่าต่างๆได้นะครับวัดรอบ หม้อน้ำแบตเตอรี่นะครับอัตราสิ้นเปลืองน้ำมันเชื้อเพลิงความเร็วนะครับปลั๊กเสียบจะเป็นแบบตรงรุ่นนะครับแค่เราเสียบปลั๊กนะครับเข้าที่พอร์ต OBD ของรถจะอยู่บริเวณเหนือแป้น ตัวคันเร่งนี้นะครับขึ้นมาด้านบนเฉียงๆนิดนึงจะอยู่บริเวณนี้เลยนะครับแค่เสียบปลั๊กตัวนี้นะครับแล้วเก็บสายนะครับ ขึ้นขอบประตูไปหาตัวเกจได้เลยนะครับไม่ต้องตัดต่อสายไฟใดๆทั้งสิ้นนะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่า เกจบอกค่าอะไรได้บ้างนะครับตัวนี้นะครับเป็น LUFI X1 นะครับเนี่ยเกจจะ smooth นะครับไม่หน่วงไม่ delay แบบนี้นะครับจะบอกค่าวัดรอบนะครับ หม้อน้ำนะครับความเร็วนะครับแบตแล้วก็อัตราสิ้นเปลืองน้ำมันเชื้อเพลิงสามารถเปลี่ยนหน้าจอได้นะครับแบบนี้นะครับ มี3หน้าแบบนี้นะครับ เกจจะ smooth นะครับมีไฟนะครับ bar light ด้านบนมี shift light ลูกค้าติด shift light เพิ่มนะครับเป็นสีแดงนะครับด้านบนนี้เพื่อเตือนอุณหภูมิน้ำแล้วก็เตือนวัดรอบนะครับต่างๆนะครับ เปลี่ยนหน้าจอได้นะครับเกจ smooth นะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับลูกค้าตั้งรอบไว้ประมาณ 4,000 รอบนะครับ เกจก็จะเตือนให้แบบนี้เลยนะครับแบบนี้เลย ครับเมื่อไม่ถึงค่านะครับเตือนแบบนี้นะครับ สามารถปรับเปลี่ยนตั้งค่าต่างๆได้นะครับโดยการกดปุ่มนะครับเมนูตัวนี้นะครับ ใช้งานง่ายนะครับปุ่มอยู่ด้านหน้าเลยเดี๋ยวเราจะมาลองนะครับปรับค่าหม้อน้ำตอนนี้อยู่ที่105 องศานะครับเดี๋ยวเราจะมาลองปรับนะครับให้ต่ำกว่าดูว่าเกจจะเตือนหรือไม่นะครับ เดี๋ยวผมจะลองตั้งดูนะครับ ที่อยู่ที่85 84 องศานะครับเดี๋ยวมาดูเกจจะเตือนหรือเปล่านะครับเรามากดออกกันนะครับ นี่นะครับตอนนี้อุณหภูมิหม้อน้ำของรถจะอยู่ที่87นะครับแต่เมื่อกี้เราตั้งเตือนที่84องศานะครับก็จะขึ้นไฟสีเหลืองบอกว่าตอนนี้อุณหภูมิน้ำมันเตือนอยู่นะแล้วก็มี shift light เตือนตรงนี้เสียงดังชัดเจนนะครับตัวนี้นะครับ เราเตือนแบตเตอรี่เตือนความเร็ววัดรอบได้หมด shift light จะเตือนแบบนี้นะครับ เราก็กดออกดูนะครับก็สามารถที่จะกลับไปเซต ค่าเป็นเหมือนเดิมได้นะครับตัวนี้นะครับ แล้วก็เซตปกติจะเซตอยู่ที่ประมาณ105องศานะครับสามารถใช้งานได้ง่ายนะครับเป็นเมนูกดปุ่มจากด้านหน้าได้เลยนะครับ เราก็สามารถเลื่อนค่าต่างๆได้นะครับ ก็จะตั้งไว้ให้ลูกค้าที่105องศาแบบนี้นะครับแล้วก็กดออกไป แบบนี้นะครับนี่นะครับหน้าจอนะครับบอกค่าได้ครบเลยครับ smooth นะครับ ใน ALTIS 2003 คันนี้นะครับ แบบนี้เลยนะครับ เมื่อถึงค่าต่างๆ ก็จะเตือนให้นะครับ นะครับ หน้านี้ก็เตือนนะครับ แบบนี้นะครับ หน้านี้ก็เตือนเหมือนกันนะครับ เตือนจะมี3หน้านะครับ ก็จะเตือนทุกหน้านะครับ แบบนี้เลยนะครับ ท่านใดนะครับสนใจนะครับ อยากสั่งซื้อนะครับ OBD รุ่น LUFI X1 ตัวนี้นะครับ ไปใช้งานกับรถของท่านนะครับ สอบถามมาได้ที่หมายเลข 0899695708 นะครับ ขับรถมาที่หน้าร้าน OBD SHOP มีบริการติดตั้งให้ฟรีแบบนี้เลยนะครับจ่ายแค่ค่าสินค้าพอนะครับ ติดตั้งได้ทั้งรถเครื่องยนต์ดีเซลและเบนซินนะครับ ท่านใดสนใจสอบถามเพิ่มเติมมาได้เลยนะครับ 0899695708 นะครับ วันนี้ผมป๊อป OBD SHOP ขอจบรีวิวนะครับ OBD รุ่น LUFI X1 จอเหลี่ยมนะครับสำหรับรถ TOYOTA ALTIS ปี 2003 คันนี้ไว้เพียงเท่านี้นะครับ ท่านใดสนใจทักมาได้นะครับ สวัสดีครับ